สวัสดีครับผมสุทธิตังสวานิชนะครับ ปัจจุบันอายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ 48 ถนนสุนทรโวหาร ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ของชิ้นนี้คือทัพพีนะครับ เป็นทำมาจากทองเหลืองนะครับ คุณย่าเสาวนีตังสวานิชก็ได้มอบให้กับทางเทศบาลนะครับ คุณย่าเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยทัพพีชิ้นนี้เนี่ยจะมีขันทองเหลืองนะครับผมซึ่งควบคู่เป็นของคู่กันกับทัพพีชิ้นนี้นะครับ แต่เมื่อถึงคราวทางวัดเนี่ยเขาจะมีการสร้างพระ คุณย่าก็เลยมอบขันทองเหลืองเนี่ยให้กับทางวัดนะครับ เพื่อในการสร้างหล่อสร้างพระนะครับ ปัจจุบันก็เหลือแค่ทัพพีชิ้นนี้นะครับ ซึ่งก็ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ก็จะมีการสึกหรอไปบ้างนะครับ ทั้งลวดลายบริเวณด้ามนะครับ ก็จะสึกหรอ หมายถึงว่าทางลายของด้ามเนี่ยก็ลบเลือนไปนะครับ ก็จะเป็นผิวเรียบนะครับผม แล้วก็บริเวณที่ตักนะครับ ก็จะเป็นรอยร้าวนะครับผม ของชิ้นนี้นะครับ คุณย่าเสาวนีตังสวานิชซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านอายุ 102 ปีนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 48 ถนนสุนทรโวหาร อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ทัพพีชิ้นนี้คุณย่าเสาวนีตังสวานิชได้มอบให้กับทางเทศบาลตำบลเมืองแกลง เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้านะครับ ซึ่งจะเอาไปเก็บไว้ที่หอประวัติเมืองแกลงนะครับ